กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้เจ๊ดวงสิมาอัปเดตพี่น้อง ดราม่ายังไม่จบพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของข่าวทางพระเอกซันพี่น้องที่ก่อนหน้านี้สิมีดราม่าทัวร์ลง แล้วก็เป็นในส่วนของทางเพจอีกี้ได้ออกมาฟาดเดือดกับทางพระเอกซันพี่น้อง ในส่วนของทางเพจเนาะ ล่าสุดพี่น้องเพิ่นกะได้โพสต์ แล้วก็ได้แชร์ที่ทางพระเอกซันได้ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ เหตุที่เป็นประเด็นดราม่านะพี่น้อง เรื่องที่ว่าเตี๊ยมกันในส่วนของการเล่นมุกนั่นล่ะพี่น้อง ว่าแซะคนอื่นเรื่องอาชีพผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะพี่น้อง นั่นคือเหตุเกิดจากตรงนั้นพี่น้อง แล้วล่าสุดเนาะ ทางเพจอีกี้ของแท้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง เว้าถึงน้องซันว่า น้องเขาอยากพูดบ้าง บอกไว้ตรงนี้เลย กูไม่เคยให้ค่าคุณมึงเหมือนกัน ว่าซั่นว่า แต่นี่พากันสร้างดราม่าไปพาดพิงเขาเอง ว่าซั่นว่าพี่น้อง ที่อธิบายมาก็มีเหตุผลอยู่นะ แต่คนเขาจะเชื่อไหม ก็แค่นั้น ว่าซั่นว่าพี่น้อง ดึงหน้าตึงทำไม นี่ถ้าคุณมึงไม่พูดถึงใคร กูก็ไม่เคยสนเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าคุณมึงเป็นใคร อยู่ซอกหลืบใด ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วล่าสุดกะมีในส่วนของโพสต์อีกพี่น้อง เดือดต่อเนื่องพี่น้อง ทางเพจอีกี้เนาะ กะได้โพสต์ว่า อยากจะกล่าวถึงลิเกที่รู้จัก ว่าซั่นว่า เห็นแล้วรัก ช่างถูกใจ ใช่เลยหนอ ว่าซั่นว่าพี่น้อง พ่อคนนั้นคือศรราม น้ำเพชรพอ ว่าซั่นว่า เห็นแล้วอ๋อ คนนี้ดัง ของแท้เอ่ย ว่าซั่นว่าพี่น้อง เลยมาถึงอีกบุคคล กูเกาหัว ตามืดมัว มึงคือใคร มั่นจริงหนอ ว่าซั่นว่า หน้าตาหล่อและมั่นใช่จะพอ เห็นแล้วท้อ ไม่เคยให้ค่ามึงเอ้ย ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็มีแฮชแท็กพี่น้อง สุนทรกี้สดไม่จด ว่าซั่นว่า เพิ่นก็ได้ลงโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง หลังจากทางเพจอีกี้ได้โพสต์ดังกล่าวพี่น้อง ทางชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็บอกว่า อีกคนไม่รู้จักจริงค่ะ ว่าซั่นว่า ลิเกรู้จักแต่ศรรามน้ำเพชร ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคนก็บอกว่า ตอนแรกคิดว่าจะดี ว่าซั่นว่า พอนานทีเริ่มลามปามแซะเขาตลอด ได้ใจใหญ่เลย ว่าซั่นว่า จัดการแน่กี้ คันแข้วคัก ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ทาง FC เนาะ ก็เข้ามาเห็นด้วยเนาะ กับทางเพจอีกี้ที่ได้แต่งกลอนคำคมไว้แบบนี้พี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้อง ในส่วนของทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ ไม่สนดราม่าพี่น้อง เพิ่นก็ได้โพสต์เดินหน้าทำงานต่อพี่น้อง ทางคุณแพรวพราวก็ได้ แชร์โพสต์พี่น้อง เป็นในส่วนของผลงานที่ผ่านมาที่ได้ทำงานร่วมกันล่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่สติกเกอร์ซึ้งๆ นั่นแหละพี่น้อง ทาง FC ทางคุณแม่แพรวพราว FC ของทางน้องซันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกให้จับมือกันแน่นๆ สร้างอาชีพสร้างรายได้ อย่าไปสนดราม่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า